หนูไม่ใช่ตัวนะหนูมันคน
ก็บอกว่าเด็กแถวบ้านลูกป้าแป๊ดขายของอยู่ในตลาดไอเนี่ยมันชื่อกระป๋อง
ไออะ
กระป๋อง เข้ามาทำอะไรในป่าเนี่ย
หนูก็เข้ามาหาที่ซ่อนไง
ทีศูนย์สามสี่ ไม่ตอบสนองต่อการทดลอง พิจารณาเปลี่ยนตัวอย่าง ตะวัน ไอ้เป็ด โอ้ยไปไหนกันวะ
อืมเป็นไงบ้างดีขึ้นหรือยัง
นิดนึง
<laughs> อ๋อ เออเห็นไอ้แดนมันบอกว่า เธอชอบเป็นลมอยู่บ่อยๆ แต่เรื่องเนี้ย เราไม่เคยรู้เรื่องเลยนะ
ก็สองสามครั้งอะถือว่าไหวปะ
สองสามครั้งก็บ่อยอยู่นะเธอ
เวลาเป็นมันจะเห็นภาพอะไรแปลกๆด้วยอะ
เห็นภาพแปลก
อืม เห็นเป็นแสงสว่างจ้า เหมือนพระอาทิตย์ แล้วก็รู้สึกหนาวมาก
ๆหมายถึงเวลาที่จะเป็นลมนะเหรอ
ๆใช่
แปลกจริงๆ
ไม่มีอะไรแปลกเท่าอยู่ดีๆฉันก็มาโผล่ที่บ้านแกแบบจำอะไรไม่ได้แล้วแม้
อันเนี้ยแปลกจริงแต่ไอ้ที่มันแปลกเนี่ยก็คือนอกจากจะจำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ยยังโคตรกินจุอ่ะ
ตะวันแกว่าฉันเหรอ
<laughs> ไม่ได้ว่าโอ้แค่บอกว่าเป็นคนโคตรกินจุยังไม่ได้ว่าอะไรเลย
อืม
อืมเออและที่สำคัญน่ะ เธอไม่ต้องเครียดไปนะเรื่องนั้นน่ะจริงๆอ่ะเธอจะอยู่ที่เนี่ยจนกว่าจะจำเรื่องราวทั้งหมดเลยก็ได้นะ
แล้วพ่อนายจะไม่ว่าหรือไง
ระดับตะวันและคนอย่างฉันน่ะก็คงหาเรื่องโกหกไปเรื่อยเปื่อยแหละ เชื่อดิ อืมอืมว่าแต่อยากกลับบ้านยังล่ะเธออะ
ยังอ่ะนานๆทีจะได้ออกมาไกลๆ
จริงปะเนี่ยอืมงั้นไปหาของป้ากันไหม
ของป้า
ใช่พ่อฉันหาบ่อยไปหาของป้ากันไหมมีนกมีสัตว์อะไรเยอะแยะเลยลองไปดูทางนู้นดู
ไหนอะดอกไม้ป่า เดินจนขาจะหลุดแล้วไม่เห็นมีเลย
โอ้ยเนี่ยเดี๋ยวก็ถึงแล้วเชื่อใจตะวันเถอะตะวันนำมาไม่ผิดทางหรอก
เฮ้ย มีเห็ดตรงนี้ด้วยดูดิ
เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
ทำไมอะเอาไปแกงกินกันทำให้หน่อย
แกงกินเดี๋ยวก็ได้ตายกันหมดหรอกเธอ
เอ้าทำไมอะ
ก็นั่นมันเหตุพิษ
ใช่หรอสีสวยขนาดนี้
ก็ไอ้สีสวยๆนี่แหละตัวดีเลยนี่มันเห็ดพิษ
รู้ได้ไง
อ่ะพ่อสอนมาเก่งไหมล่ะ
หลา พูดมากเห็ดก็กินไม่ได้แล้วดอกไม้ป่าเนี่ยเมื่อไหร่จะได้ดู
อ๋อดอกไม้ป่านะเหรอได้สิเนี่ยเดี๋ยวลุกจากตรงนี้นะแล้วก็เดินไปตรง
นี่อย่าบอกนะว่าจำทางไม่ได้อะ
ไม่ได้เข้ามานานอะลืม
โอ๊ยมันก็แยกกันไปแกไปขวาเดี๋ยวฉันไปซ้ายเอง
มันจะดีเหรอ
ดีดิลากกันไปลากกันมามันเสียเวลาถ้าใครเจอก่อนก็ตะโกนมาละกัน
อืม ก็ได้ แต่อย่าไปไกลมากนะ แล้วถ้าสมมุติว่าหลงอ่ะก็มาเจอกันตรงนี้โอเคไหมเนี่ย
นี่ฉันไม่ใช่กระป๋องนะแกไม่ต้องกลัวว่าฉันจะหลงทางหรอก นู่นแกไปทางนู้นเดี๋ยวฉันไปทางนี้เอง
จ้ะ
ชิ
อย่าเดินไปไกลนะ
หายากหาเย็น ไม่ต้องดูสักท่าจะดี
อ๋อ อ่าอยู่นี่นี่เอง หาเจอและดอกไม้ป่า เธอ เธอ เจอดอกไม้ป่าแล้วนะ เธอ เธอ
เอ้า ไอ้เป็ดไอ้ตะวัน โอ้ย หายไปไหนกันวะ
เฮ้ย หนีเร็ว
ตะวัน
ไปเร็ว
เดี๋ยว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  พักก่อน
เธอไหวไหมเนี่ย
มันเป็นใครอะตะวันแกรู้จักเหรอ
ฉันก็ไม่รู้จักแต่ว่าเห็นแอบดูเธออยู่แล้วก็แอบสะกดรอยตามเราเห็นท่าไม่ดีก็เลยพาวิ่งหนีมา
งั้นเรารีบกลับบ้านกันก่อนเถอะ
ไปงั้นกลับบ้านกันเถอะ
เฮ้ย แกจะรีบไปไหนกันวะ
ต้องการอะไร
ไม่ต้องถาม ทำตามที่บอก
ไม่ให้หรอกเว้ย
เฮ้ย พูดดีๆดิ ไม่งั้นตาย
ตะวันตะวัน
ไปเถอะ ไปเร็ว ไปเร็วดิ เร็วมันตามมาไหมนะ โอ้เป็ด เธอโอเคไหมเนี่ย
โอเคก็บ้าแล้ว ใครวะอยู่ดีๆก็วิ่งตามมา
หน้าไม่คุ้นเลยอะ เธอคุ้นหน้าบ้างไหมอะ
จะไปคุ้นได้ยังไง ถามเลยคิดบ้างวะเนี่ย
แต่แต่ฉันเห็นเขาตามเธอนะเธอไม่คุ้นหน้าเขาบ้างไง
โอ๊ยเจอกันครั้งแรกในป่าเนี่ยสาบานเลย
เฮ้ย ไอเด็กกรุงเทพ นั่นมันคืออะไรวะ
อะไรก็ไม่รู้อะหยิบติดมือมาตอนสู้กันเมื่อกี้
นี่มันตาสัญลักษณ์ เหมือนที่พ่อฉันมีเลยนี่นะ
ภารกิจกำจัดทีศูนย์สามสี่ล้มเหลว
ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบเนี้ย พวกนายตามเร็ว เนี่ยพวกนายดูนี่ดิ มีอะไรแปลกๆเต็มห้องไปหมดเลย
มันจะแปลกหรือไม่แปลกก็ช่างมันเถอะไปกันดีกว่าเดี๋ยวพ่อด่านะ
เดี๋ยว เดี๋ยว นายว่ามันไม่แปลกเหรออยู่ดีมีห้องทดลองกลางป่าแบบเนี้ย
ห้องทดลอง ปกติก็ไม่เคยรู้ว่ามีห้องทดลองอยู่นี้อยู่แล้วมันจะแปลกได้ยังไงเพราะไม่เคยรู้
อ้าวแล้วที่พ่อนายเคยบอกว่ามีกับดงกับดักอะไรที่ไว้ล่าสัตว์อะไหนอะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันก็เพราะไม่เคยเข้ามาในห้องนี้ไงเข้ามาทีไรก็โดนด่าตลอด
โกหก
โกหก ฉันเนี่ยนะโกหก อู้ ไม่เคยหรอกโกหกที่ไหน
งั้นถ้านายพูดจริงอะ ฉันจะไม่อ้อมค้อมนะ
หมายความว่าไง
เนี่ยมาดูนี่ เราว่าพ่อแกมีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำให้เป็ดอะจำอะไรไม่ได้
พ่อฉันเนี่ยนะ
ใช่
มันจะเป็นไปได้ยังไงในเมื่อพวกเราอะเจอเป็ดก่อนที่พ่อฉันจะเจอเป็ดอีกนะ
อืม นี่แดน แล้วทำไมนายถึงคิดอย่างนั้นน่ะ
ก็ดูนี่ดิ
นี่มันรูปฉันนี่
นี่ก็ด้วย
ไหนอะมาดูดิ โครงการฟื้นชีพมนุษย์ นี่มันลายมือพ่อฉันนี่
เป็ด เราว่ารีบไปจากที่นี่เถอะ
อืม
เฮ้ย เดี๋ยวจะไปไหนกันน่ะ ไปถามพ่อฉันให้รู้เรื่องก่อน บางทีมันอาจจะยังไม่มีอะไรก็ได้ และจะไปไหนต่อ
ไปที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ที่เนี่ย ที่อื่นน่าจะปลอดภัยที่สุดอะ
มันก็ดี แต่
แต่อะไรอีก
แต่รอพ่อฉันกลับมาบ้านก่อนไหมล่ะ ลองถามเขาดู บางทีอาจจะไม่มีอะไรอย่างที่เราคิดก็ได้
แล้วถ้ามันมีอะไรล่ะแกจะทำไง
เฮ้ย พ่อมา ทำไงดีอะ
งั้นหาที่หลบก่อน เร็วตามมาตามมา วันเร็ว